สวัสดีนะครับผม ก็วันนี้นะครับมีเครื่องลูกค้านะครับ นี่เป็นอะไรเนี่ยวะเนี่ย ET มั้งเนี่ย ET จีนเนี่ย เป็นกี่แรงเนี่ย11แรงนะครับ <laughs> แหม่ก็ได้ใช้ดูเดือดมากนะครับ ใช่ไหม110
110
ก็คือว่าเขาจะมาอัพเป็น120นะครับ คราวนี้ไอ้นี่เครื่องเขาบอกใช้งานได้อยู่ป่ะ
ไม่รู้อะ
<laughs> เอานะครับ ก็แหมเมื่อกี้ถอดออกมาแล้วนะครับ ก็ภายในก็ประมาณนี้นะครับ ชาร์ปเบอร์เท่าไหร่ ร้อยก็
125
โอ้125ใช่ไหม
ดูมันใหม่ๆเลย
โอ้โห ดูสภาพปั๊มน้ำมันเครื่องดูเนี่ย โอ้โหอีกสักครึ่งเดือนนั่นแหละเนี่ยรูด แล้วก็นี่นะครับ แล้วมันโยกเยอะนะครับ ก็ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวพี่เขาบอกว่าให้ทำเป็น120ไปเลยนะครับ แล้วก็ลูกปืนดีไหมโอ้โหบูทมิเนียม
ดูสภาพ หลายข้อหลาย
หมดเลยเหรอ เนี่ยนะครับ อย่างที่บอกนะครับ อาการน้ำมันเครื่องนะครับถ้าเกิดว่าเครื่องร้อนแล้วน้ำมันลงนะครับ เนี่ยมันจะเกี่ยวผลโดยตรงมาจากบูทมิเนียมเลยนะครับ แล้วก็เนี่ยโอลิงบนเนี่ยนะครับเนี่ยสองตัวเนี่ยนะครับ มันแข็งนะครับ มันแข็งอันนี้มันจะรั่วนะครับ ถึงให้คุณเปลี่ยนซินปลายข้อยังไงก็เอาไม่อยู่นะครับ แล้วก็ลูกปืน ลูกปืนก็ พอจะได้สัก 3-4 วันนะครับ แล้วก็จะให้ดูอะไรนะครับ ผมก็ยังหมุนดูว่า เอ๊ะโหนกแคมมันหายไปไหน <laughs> โอ้ดีนะครับ มันกินหนึ่งก็ยอดหายแล้วนะครับนี่ ผมก็ไม่รู้พี่เขาใช้งานได้หรือเปล่านะครับ ดูเนี่ยดูความสึกนะครับ ไม่ได้สึกธรรมดานะครับ เนี่ยโคตรสึก นะครับ แล้วก็ โอ้บาลง balance ไปหมดเลยนะครับ ตัวนี้ วาล์วเป็นไงไหม
ว่าดม
ฮะ โอ้โห วาล์วกระจมลึกเลยนะครับนี่ ดูฝาด้วยนะแตกเปล่าเฮ้ยมีรอยออกมาดูนี่ มีไหม
ลอง
เดี๋ยวลองขัดฝาดูแป๊บหนึ่งนะครับ ก็ตัวนี้นะครับมันเป็นเครื่องเดิมนะครับ เดิมเขาเป็นเครื่องสูบน้ำนะครับ อีกคราวนี้เดี๋ยวพี่เขาจะมาอัพเป็น12นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะ เอาไว้เผื่อจะย่ำนาด้วยนะครับเขาพูดประมาณนี้นะครับ เผื่อจะย่ำนานะครับ ก็ต้องใส่ชุดสปริง นะครับ สปริงวาล์วสปริงกาวนาชุดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวตามไปดูฝาสูบแป๊บหนึ่งนะครับ
อันนี้มันกดลงได้เลยเนี่ย
โอเค
ได้เปล่าวะ
ลองดู
มันไม่แน่นๆเลยนะ
เป็นไง
ไม่เป็นไร
โอเคนะครับแต่ฝาไม่เป็นไรเดี๋ยวตีบ่าวาล์วใหม่นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวขออนุญาตล้างแป๊บหนึ่งนะครับแหมฝาก็เทียมทั้งเครื่องอะเนาะ ก๊อกน้ำนี่ก็เปลี่ยนใหม่ได้เลยเนี่ย แหมดูอุปกรณ์นะครับ ลวดล้างนี่แจ๋วเลยเอา นะครับ ก็ตอนนี้ ใส่ลูกปอกแล้วเรียบร้อยนะครับ ปอกตัวนี้นะครับจะต้องกลึงนะครับรุ่นนี้นะครับ นี่กลึงเรียบร้อยนะครับก็เดี๋ยว จะเริ่ม เปลี่ยนลูกปืนก่อนเนาะ แล้วก็เอาฝาสูบล้างไว้เลยเด้อเดี๋ยวตีบ่าวาล์วใหม่ นะครับ แล้วก็ บอกลูกแหวนแท้นะครับตัวนี้นะครับแล้วก็กลึงหลุมลดความร้อนให้ด้วยนะครับ นี่ หัวร้อนนะครับหัวร้อนเดี๋ยวก็ ลดให้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวจะมีชุดสปริงนะครับอีกหนึ่งชุดนะครับ เดี๋ยวปั๊มน้ำมันเครื่องอีกตัวหนึ่งนะครับนี่นะครับเปลี่ยนใหม่แล้วข้อตรงเกียร์ใช่ไหม นี่นะครับ ถ้าลักษณะนี้นะครับคือต้องเกียร์ใหม่นะครับอย่างนี้ใช้ไม่ได้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวน้ำมันเครื่องมันจะขึ้นไม่ค่อยดีนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวขออนุญาต ล้างอีกแป๊บหนึ่งนะครับผม ครับอันนี้จะเป็นแคมใหม่แกะให้ดูดิน้อง เนื่องจากแคมเก่านะครับสึกนะครับแหม เนื้อเหล็กคนละอย่างเลย เข้าดีกว่าอีกอะ
อืม เนียนกว่าไหม
<laughs> เอาใส่เข้าไป อันนี้จะเป็นแคมของ Golden Bow นะครับตัวนี้ไม่ใช่แคมแท้นะครับ ถ้าแคมแท้เนี่ยราคาอยู่ประมาณ 1,500 นะครับ 1,500 ขึ้นไปนะครับ ตัวนี้ก็ใช้ได้นะครับ ก็เดี๋ยวขออนุญาตประกอบอีกแป๊บหนึ่งนะครับ ลื่นนี่ไหมน้อง บอกแล้วแคมดีอย่างนี้เนี่ย โอเคนะครับ นะครับตอนนี้ก็ เจียข้อเรียบร้อยนะครับก็คือเจีย ข้อด้วยนะครับแล้วก็เจียบ่าบูทนะครับ ตัวนี้จะอยู่ไซส์ 0.25 นะครับเนี่ยบูทไซส์นะครับ แท้ นะครับแล้วก็ตัวนี้ ไปอยู่ไซส์ประมาณตอนนี้นะครับ 1.75 นะครับ 1.75 เป็นไซส์พิเศษนะครับ นี่นะครับดูนะครับ โอ้ย เมื่อกี้ยังลื่นดีอยู่เลยนี่เข้าแล้วนะครับ ตัวนี้ก็ถ้าหลวมเกินก็ไม่ดีนะครับนี่แทบไม่คอนเลยนะครับนี่ แต่ดันนี่ลื่นนะครับ แต่คอนนี่แทบ จะไม่คอนเลยนะครับ ตัวนี้โอเคนะครับ นะครับ <coughs> ตอนนี้ก็เตรียมจะประกอบแล้วนะครับ นี่ เฮ้ย เนียนจริงๆว่ะ อันนี้นะครับ ก็ควักหลุมไอ้นี่นิดนึงนะครับถ้าบางเครื่องมันร้อนนะช่วยได้นะครับตัวนี้นะครับ แล้วก็ ลูกสูบก็เสมอดีนะครับใช้ได้นะครับ ก็เดี๋ยว จะเริ่มปิดฝาข้างนะครับอันนี้แคมเปลี่ยนใหม่นะครับ แคมเปลี่ยนใหม่
จำเดิม
แหมย้ำจังอีกแคมเดิมเลย
นี่
แล้วก็ชุดสปริงนะครับ
โลกไม่มี
สเต็ป2ตัวนะครับเอ้ย เดี๋ยวฝาสูบจะทำวาล์วเหรอ
อ่า
บดวาล์วมาเลย
ฮะ
ถอดเอาไว้หมด
เออ
เดี๋ยวตีวาล์วให้ โอเคนะครับก็เดี๋ยวขออนุญาตประกอบอีกแป๊บหนึ่งนะครับ ก็ตอนนี้นะครับก็ถ้าท่านใดก็อยากจะทำเครื่องนะครับ ก็นี่นะครับ ก็ทักกันมานะครับตอนนี้งานเริ่มน้อยนะครับเหลือ100 กว่าตัวนะครับ ตอนนี้ช่างบอกไม่พอกำลังนะครับนี่ ไอตัวนี้เดี๋ยว จะให้ลงให้ดูอีกคลิปนึงนะครับโอ้โหอันนี้รุ่นปราบเซียนเลยเนี่ย ถ่ายไว้จนคลิปจะเน่าแล้วนะ นานจัด
แล้วเจ้าของก็ไม่ตามเนี่ย
แต่ของก็ไปตามด้วย นะครับก็ <coughs> ส่วนใหญ่นะครับพวกที่ว่าเอา95หรือ110มาเนี่ยที่เจอบ่อยก็คือเขาจะมาอัพเป็น120 DI นะครับแล้วก็เป็นตัวธรรมดานะครับ ก็น้อยที่จะทำเดิมนะครับ ก็ส่วนมากก็ทำแล้วก็คืออยากได้ให้มันกำลังดีไปเลยนะครับ ไอ้นี่เครื่องใครเนี่ย
เครื่องตะแล้ว
อ้าว
<laughs> จำไม่ได้
เจ้าของมาเช้ามาเย็นเนี่ยนะ
จำไม่ได้
ลุงวิรัต <laughs> ก็เอามา2เครื่องนะครับก็ตอนนี้ตัวหนึ่งแล้วก็รถไถอยู่นอกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็รู้สึกว่าจะเป็นรถย่ำนาเขาด้วยมั้งเนี่ยเนาะ แล้วก็เขาใส่สปริงป่ะ
เขาบอกทำเดิม
เดิมใช่ไหม
รู้จักจะปิงไหมครับ
ไม่รู้อ่ะ
เขาวิดน้ำเลย
เขาเป็นน้ำเหรอรู้สึก ทำอะไรย่ำนาอ่ะ
ไม่รู้เขาบอกทุ่งนา
โอเคนะครับ
ใส่เกลือ
เอาไง
ใส่
ว้าวไม่ใส่สปริงให้ลุงได้เล่าไงลื้ออีก
ใส่
<laughs> เอาโอเคนะครับ นะครับ ก็สำหรับเครื่อง ET นะครับที่ว่าอัพเป็น120นะครับ นี่ก็วาล์วก็ตีเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ บาวาล์วใหม่หลอดวาล์วใหม่นะครับ นี่นะครับ ก็เดี๋ยว จะให้ช่างต่อเอาไปประกอบเลยนะครับก็เดี๋ยว รู้สึกว่า จะเป็นอะไรนะบูทหลวมอีก
จอบูทตรงไหนอ่ะ
โอ้ นั่นน่ะ
นี่เหรอ
อันนี้ไปล้างน่ะ โอ้มันรีเลยเนี่ยวันเนี้ย
นี่บุญหน่อย
เอาน้องหย่อนไหมแกนมา ไอ้นี่เพลามือหมุนนี่ก็เปลี่ยนให้ใหม่นะครับเพราะของเดิมมันหลวมเยอะเลย นี่นะครับเขย่าแล้วมันคอนนะครับอย่างนี้ก็อันตรายนะครับระบบปั๊มน้ำมันเครื่องนะครับ โอเค เดี๋ยวตีบูทใหม่นะครับเดี๋ยวตีบูททองเหลืองให้นะครับโอเคนะครับผม ครับตอนนี้ก็ ตีเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ พวกเอานี่ออกให้หน่อย ดันออกให้หน่อย แน่นไหม วาง เดี๋ยวให้ดูนะครับ ตีเป็นบูททองเหลืองนะครับ ใส่เข้าไปนี่นะครับ แล้วก็ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยว ขออนุญาตประกอบเลยครับเรื่องนี้นะครับก็เดี๋ยวสักพักเดี๋ยวจะได้ติดให้ดูนะครับ ก็ตอนนี้ก็ประกอบไปประมาณ 90% แล้วนะครับ ก็สาเหตุนะครับก็คือลูกปืนพัดลมนี่ ดังนะครับ แล้วก็ ลูกปืนลูกกลิ้งนะครับ อันนี้เปลี่ยนใหม่เลยนะครับ ประกอบเลยน้อง นะครับตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวลองหมุนได้ปั๊มขึ้นดีป่ะเลย โอ้ เห็นแล้วเขียวแล้วนะครับลองดิ ก็เมื่อกี้ก็เปลี่ยนไส้กรองอากาศไปตัวหนึ่งเนาะ ของเก่าไปไง แย่ พอจะได้นะ โอ้โหเอา ลองเช็คควันนี่เยอะไหม ก็ ถือว่าพอได้นะครับเสียงก็พอได้นะครับ ก็เฟืองอะไรก็ไม่ถือว่าดังมากนะครับ โอ้ เหม็นควันนะวะ เหม็นควันนะวะ อ้าวโอเค เสียง โอเคดับเลย ก็ถือว่าใช้ได้นะครับก็เดี๋ยวให้เจ้าของลองเอาไปใช้งานดูนะครับ ก็ถ้าเกิด ท่านใดนะครับสนใจนะครับอยากจะทำเครื่องนะครับอยากจะได้สเต็ปไหนก็ทักมาเบอร์นี้นะครับ 087 312 7989 นะครับ แล้วก็สำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับจะขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ